มันน่าเจ็บใจทำกันได้ยังไงนี่คือคำพูดคุณทักษิณชินวัตรนะคะที่เมื่อวานนี้พูดในเวทีหนึ่งแล้วก็พูดถึงความสัมพันธ์ระหว่างตระกูลฮุนโดยเฉพาะฮุนสมเด็จฮุนเซนโดยเฉพาะคลิปที่มีการคุณอุ๊งอิ๊งโทรไปหาเนี่ยค่ะคุณผู้ชมเพื่อที่จะคลายปัญหาชายแดนไทยกัมพูชาแต่กลับกลายเป็นว่าคลิปมันหลุดออกมาถึงบอกทำกันได้ยังไงแบบนี้
อืม ค่ะเหมือนกับตั้งใจหรือเปล่า
เออเหลี่ยมจัดไหมเจ้าเล่ห์เนี่ยตั้งใจอัดนะคะคลิปหลุดแบบนี้คุณผู้ชมคะถือว่าเป็นครั้งแรกนะคะที่คุณทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีออกมาพูดถึงปัญหาชายแดนไทยกัมพูชาและยอมรับว่าช็อกกับความรู้สึกเลยว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงโดยเฉพาะพูดถึงปมร้าวลึกความสัมพันธ์ของสองตระกูลตระกูลฮุนกับตระกูลชินเนี่ยแหละค่ะที่ขาดสะบั้นแบบตัดบัวไม่เหลือใยเลยก็ว่าได้นะคะต้นเหตุคือคลิปที่ทำกับคุณอุ๊งอิ๊งโดยคุณทักษิณใช้คำว่าทำกับลูกผมโดยแบบที่ว่าก่อนที่จะมีคลิปหลุดเนี่ยจนทำให้นายกแพทองธารถูกนำไปร้องจนถูกสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่เชื่อว่าอีกฝ่ายตั้งใจบันทึกเสียงทั้งทั้งที่เป็นการสนทนาส่วนตัวโดยมีนายฮวดเคียงฮวดก็คือล่ามอยู่ด้วยเป็นการพูดคุยผ่านโทรศัพท์สามสายเพื่อให้นายฮวดแปลภาษาให้เพราะก่อนหน้านี้มีการเชิญคุณภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมในขณะนั้นแล้วก็นายมาริศเสงี่ยมพงศ์รัฐมนตรีต่างประเทศแล้วก็คุณหมอพรหมินทร์เลิศสุริยเดชเลขาธิการนายกไปกันสามคนอยู่ด้วยกันเพื่อที่จะพูดคุยกับฮุนเซนซึ่งก็รอสายอยู่สามชั่วโมงฮุนเซนอ้างว่าหลับเพราะว่าในฮวดส่งภาพฮุนเซนหลับมาให้ทุกคนก็เลยเออแยกย้ายคงไม่ได้คุยมั้งแต่ฮุนเซนกลับโทรศัพท์กลับมาที่เบอร์ส่วนตัวของคุณอุ๊งอิ๊งนี่คุณทักษิณเล่านะคะ
ค่ะ
และเขาก็เชื่อว่าน่าจะรู้ว่าเราเนี่ยมีรัฐมนตรีกลาโหมและต่างประเทศอยู่ด้วยพร้อมกับยอมรับว่ามันน่าเจ็บใจทำได้ยังไงซึ่งเรื่องนี้ทำให้ความสัมพันธ์ของสองตระกูลระหว่างชินวัตรกับฮุนเซนคุณทักษิณพูดเต็มปากเลยนะคะว่าขาดสะบั้นไม่คิดว่าเรื่องแบบนี้จะเกิดขึ้นได้กับสิ่งที่เขาทำกับลูกผมตอนนี้ลืมชื่อกันไปเลยฟังบางช่วงบางตอนค่ะ
ตอนนี้ยังเป็นพี่น้องกันไหมฮะกับสมเด็จฮุนเซน
เคยเป็น
เคยเป็น เคยเป็นก็ตอนนี้ไม่เป็นกันแล้ว
แม้ทำลูกผมเป็นขนาดนี้เนี่ยผมถึงกับช็อกเลยนะ
ฮะ
ถึงความรู้สึกช็อกความรู้สึกวันลูกเนี่ยก็จะโทรคุยกับผมตลอดวันนั้นเนี่ยเขาบอกว่าพ่อเดี๋ยวจะไปที่โรสบูด
อ่า
จะไปพบกับฮวดอ่าฮวดเขาจะต่อสายให้คุยกับ ฮุนเซนอิงก็เลย นายกก็เลยชวนรัฐมนตรีภูมิธรรมซึ่งเป็นรัฐมนตรีกลาโหมขณะนั้น
ครับ
รัฐมนตรีมาลิศรัฐมนตรีต่างประเทศ
อ่า
แล้วก็หมอพรหมินทร์เลขานายก
อ่า
ไปสามคนไปอยู่ด้วยกัน
อ๋อเพื่อจะคุย
อยู่ในที่
ไม่ได้ไม่ได้ไปคนเดียว
พร้อมๆกัน อ่า
ไปสามคนอยู่ด้วยกัน
อ่า
เพื่อรอ
เพื่อรอว่าจะพูด
รอรับสาย
รอสามชั่วโมง
สามชั่วโมง
เขาหลับ
บอกอ้างว่าหลับ
เขาถ่ายรูปมาให้ด้วย
ถ่ายรูปถ้าหลับให้ดูด้วยไม่เกือบสามชั่วโมง
ครับ
ก็สองชั่วโมงกว่าโทรมาบอกผมผมว่ากลับไปลูกไม่ต้องมารอหรอก
อ่า
ผมก็ลูกก็ก็สักสองชั่วโมงกว่าๆก็กลับ พอกลับไปแล้วนะก็คณะที่จะมานั่งอยู่ด้วยกันก็ก็แยกย้าย
ก็แยกย้ายกันไป
เขากลับ
แยกย้ายกลับ
อ่า
มันโทรเข้ามือถือส่วนตัว
ก็ต้องต้องมีรู้
อ่า
อ่า
ว่าอย่าโทรตอนนี้ถ้าโทรตอนนี้มีแบบเหมือนกับเหมือนโปรโตคอล
อ่า รอ
อ่
โปรโตคอล
จังหวะว่าให้
าและเสร็จแล้วเนี่ย
ให้นายกอิงอยู่คนเดียว
โทรเข้าโทรเข้ากิ้งเข้าส่วนตัวเลย
อ๋อ
แม่มัน ก็ก็น่าเจ็บใจว่าทำได้ยังไง
เพราะนั้น ตอนนี้
คุณผู้ชมนี่แหละค่ะเราได้ยินเสียงจากปากคุณทักษิณเลยทีเดียว หลังจากนี้เราคงจะต้องจับตานะคะการเดินหน้าแล้วก็ความสัมพันธ์เนี่ยมันขาดสะบั้นแล้วแต่เรื่องของนโยบายเช้าวันนี้คุณผู้ชมคะ โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีคุณจิรายุห่วงทรัพย์ค่ะ บอกเปิดเผยกับสื่อนะคะว่ารัฐบาลรับรายงานจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติหลังจากที่มีการออกหมายจับก๊กอานเจ้าพ่อบ่อนปอยเปตกัมพูชานะคะซึ่งตอนนี้เราเดินหน้าเกี่ยวกับเรื่องของการทลายแก๊งอาชญากรข้ามชาติโดยนโยบายตัดน้ำตัดไฟฟ้าและระบบสื่อสารอินเทอร์เน็ตรัฐบาลยังคงไว้นะคะเพื่อตัดวงจรแก๊งคอลเซ็นเตอร์เหล่านี้ให้จงได้และเราจะทำอย่างเต็มรูปแบบหลังจากนี้ค่ะ
ค่ะ